โอเคครับสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับjunior Channel อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นใน map กอบลินนะครับ เมื่อจะสอนการปลดล็อกน้ำยาทุกอย่างนะครับ ในกบกอบลินนะครับ
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
โอเคนะครับ ให้เราเอากบมา ถ้าทุกคนรำคาญก็ปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงแล้วก็ลอกตามผมได้เลยครับ เสียงมันอาจจะรำคาญไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเบาแป๊บนะ โอเคนะ แบบนี้นะ ใส่กระเท้ายีราฟด้วยนะครับ เป็นเท้ากบนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เคยลองมาแล้วกระโดดสูงขึ้นมานิดหน่อยปกติคนจะกระโดดแบบนี้บานเท่านี้
Tape my eyes open to force reality.
ให้เรา แล้วส่วนผสมต่อไปให้เราใส่
My way
ปลากากบ กอบลิน
inside my
แบบนี้นะ
world of make-believe.
เอาว่าไงแม่นฮัลโหล
In their cradles,
จากนั้นก็ใส่ระเบิดกับกบกอบลินนะครับ ก็คือนี่นะครับ กระโดดระเบิดครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองทำดูนะครับ เป็นไงครับ เท่มาก
all around my room. My world's so bright, it's
จากนั้นก็ลองใส่นกมันก็จะเหมือนกันครับ แต่แค่กระโดดสูงไม่มีระเบิด เดี๋ยวดูนะครับ โอเค จากนั้นใส่กบ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้ดูนะครับ ก็คือสูตรกระโดดสูงนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำมาแล้ว โอเคนะครับ พอดีพ่อ มีคุย โอเคนะ แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่ระเบิดแค่เดียวนะครับ ดูนะ มันก็จะกระโดดสูงทันทีนะ ผมลองแล้วผมโคตรหัวร้อนเลยเนี่ย เอ้า สงสัยยังใส่ไม่พอ ผมจำได้แล้วผมใส่อะ เงินไม่เกี่ยว ไป ผมว่าน่าจะใส่ระเบิดสองนะที่ผมทำหัวร้อนไปแกะ อู้นี่ไงไอ้ที่ทำผมหัวร้อนเนี่ย ก็คือแบบนี้แหละ พอผมจะกระโดดไปหากอบลินเนี่ยมันกลับกระโดดสูงให้ผมไปถึงต้นไม้เลยนะมันแล้วมันก็เสียเวลาด้วยนะครับ
Might as well just rot around the nursery
แล้ว ผมลองกลับร่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพลงจบอีกแล้ว โอเคนะครับ แล้วต่อไปก็ใส่กบกับไอ้กิ้งก่าตาเหล่นี่ครับ แล้วจะได้ออกมาเป็นตาเหล่นะครับ แบบตาเหล่โตๆนะครับนะตลกตลกดีนะครับ เอาไปแกล้งเพื่อน
Screaming in their cradles, profanities.
ถ้าลองใส่รังผึ้งล่ะ แต่ไม่ได้ครับ ผึ้งกบที่ไหนจะมีรังผึ้ง ถ้าเราลองใส่หูยักษ์ มันก็จะกลายเป็น อะไรวะจำสูตรไม่ได้ อ๋อเท้าบาน
Spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
จากนั้นก็นี่ครับ แฟรี่มันก็จะเกิดเป็นอันนี้ครับ ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกมันชื่อยาว อะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไร กินเข้าไปแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ต่อไปก็เป็นสมองครับ สมองจะเป็นลิ้นที่เกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่อย่างกับสไปเดอร์แมนไม่ต้องทำสูตรสไปเดอร์แมนด้วย สูตรสไปเดอร์แมนก็คือ DNA ตัวเราก็ เป็นแมงมุมเนี่ย แล้วก็ กระโดดบอกไม้ไผ่อันนี้ครับด้วย แล้วมันออกมาชื่อแค่นี้ได้ออกได้อ๋อเป็นจิ้งเหลนแบบนี้เหรอ
Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
กระโดด
I love
ดีเซล
Fire
ก็ตลกเลย มันคือปลาไหลไฟฟ้านะครับ
My world's so bright.
ใครก็รู้นะครับ ตัวยาวๆเป็นปลาไหลไฟฟ้านะครับ ถ้าเราใส่กบกาไอมันเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นหมัดกบนะครับ ผมชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงนู้น
Content, hold your breath and feel
โอเคจากนั้นก็ใส่ถั่วจะเป็นไงบ้าง ไม่เป็นอะไร เอ้ยปลาลงไปแล้วออกไปออกไป แต่เดี๋ยวก็ไม่ได้นะครับ ถ้าลองใส่พริกอะผมไม่ได้ลอง ใส่พริกก็ไม่ได้เหมือนกันครับ โอเคนะครับ
Just wanna be
แล้วก็แมงมุมล่ะ
lately, yeah.
เออตูนมีแค่นี้ครับ บ๊ายบายนะผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ แค่นี้นะครับ กดไลค์ให้ถึง 3,000 ไลค์นะครับ
Dreams got dirty little lullaby.